สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาสอนเรื่องการใช้โปรแกรม Automatic Mouse and Keyboard นะ จะแบ่งเป็น สี่ หัวข้อนะครับ ตั้งแต่เรื่องการรับข้อมูลจาก Excel นะครับ การวนลูปด้วยจำนวนครั้งที่เรากำหนด การข้ามลูปเมื่อเราปะกับ Error แล้วก็เราจะบันทึกค่าไว้ใน Text file ครับ แล้วก็เรื่องการวนลูปแบบบ่จำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไขในการออกจากลูป อันนี้เป็นไฟล์ Excel ที่จะมาใช้เป็นตัวอย่างในการที่จะใช้โปรแกรมนี้ให้ดูนะครับ ไฟล์ Excel เดี๋ยวขออธิบายเกี่ยวกับ Excel กันนะครับ การดึงข้อมูลจากไฟล์ Excel นะครับ จะมีการอ้างอิงนะเป็นแถวแล้วก็เป็นคอลัมน์นะ โดยใช้ตัวเลขมากำหนดนะครับ ถ้าแถวก็ว่าซื่อๆก็คือนับนับตามจำนวนแถวไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ตามเลขที่หันนี่นะครับ ส่วนคอลัมน์นะถ้าคอลัมน์ A ก็จะนับเป็นเลขหนึ่งนะ คอลัมน์ B เป็นเลขสอง คอลัมน์ C นับเป็นเลขสามนะครับ คอลัมน์ C คอลัมน์ D เป็นเลขสี่ คอลัมน์ E เป็นเลขห้าอ่ะก็นี่มาลองดูนะครับ เดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดของโปรแกรมนี้นะครับ การจะดึงข้อมูลจากไฟล์ Excel นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ Excel มาใช้ก่อนนะครับ More Function แล้วก็ไปที่ Excel Function ใช้ เอ็กซ์ แอล เอส Open นะครับ อันแรกสุดจะตั้งค่าตัวแปรนะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่า database ก็แล้วกันเนาะที่อยู่ของไฟล์นะครับ ที่อยู่ของไฟล์ดูจากไหนดูจากนี่นะครับผมอันนี้ตัวอย่างผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า log นี่นะครับ คลิกตัดนี้แล้วก็กด backslash เห็นกำนะครับ นี่เขาก็ไหลลงมาเลือกไฟล์ Excel ของเรานะครับ ให้ไล่คุมให้หมดแล้วก็เลือก Ctrl C จากนั้นก็มา Ctrl V ตรงนี้ครับก็จะได้ตำแหน่งของไฟล์มาละ อันนี้จะตัวเลือกนี่ก็คือต้องการเปิดมาหันก็เข้ามาต้องการครับ เลือกเป็น for ไปนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้มันก็จะเปิด Database มาแล้วนะครับ เซตค่า delay สักห้าร้อยเสี้ยววินะครับ ต่อไปจะมาตั้งค่าตัวแปรนะ ตัวแปรก็คือชื่อชีตที่เก็บข้อมูลของ Excel นี้ไว้นะครับ ชีตนี้ชื่อว่า Data ก็ปีชื่อมันมาเลยนะครับ นี่ผมก็จะเซตค่าตัวแปร เลือกตีตัว x y นะครับ set variable ตั้งชื่อว่า sheet name ชื่อของชีตชื่อว่า data ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะฮ้องข้อมูลเนี่ยใน Excel ตัวเนี้ย ลองฮ้องมันขึ้นมาพอแล้วว่าเราตั้งค่าสคริปต์มันเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะหันข้อมูลก่อนนะไปที่ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันไหนนี่เดี๋ยวนะครับนี่ Excel function เหมือนเดิมนะครับ ไปตรง more function เลือก Excel function นะเราจะเรียกข้อมูลมามาดูเลือก X L S get cell นะครับ ค่าที่ต้องการเราตั้งชื่อมันว่า information นะครับ ที่แปลว่าข้อมูลนะ workbook นะครับ workbook คือนี่ครับ database เนาะนี่ค่าตัวแปรที่เราตั้งไว้ชื่อของชีตนะครับ เราตั้งตัวแปรไว้แล้วเนาะนี่นี่ตัวแปร sheet name นะครับ ผมจะฮ้องลองฮ้องข้อมูลแถว แถวที่สองนะครับ แล้วก็คอลัมน์ A ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับกำหนดเป็นแถวที่สองคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือในเซลล์ เอ สอง นะครับเดี๋ยวจะฮ้องมันขึ้นมาดูนะตั้งค่าความ delay ของมันไว้สักร้อยเสี้ยววิเนาะกดโอเคเนี่ยครับ ทีนี้ครับจะแสดงข้อมูลมันมาดูว่าผมจะแจ้งไอ้ message box นะครับเพื่อดึงข้อมูลมาพอนะครับ เลือกฟังก์ชันมาแจ้งนะครับ เลือก message box ex นะ message box มีสองอย่างครับ message box ธรรมดา ถ้าข้อมูลขึ้นมาจะต้องกดโอเคมันถึงจะปิดไปนะ แต่ message box ex นี้ไอตัว message box ex นี้เราจะตั้งค่าเวลาให้กล่องข้อความมันหายไปได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดโอเคนะครับนี่ก็ตั้งชื่อว่า เอ็ม เอส จี นะครับ Message จะเรียกค่าอย่างมาดูนะครับเรียกค่าของ เรียกค่าของ อ่ะเอาใหม่นะครับ เราจะเรียกข้อความอย่างมาดูนะครับเรียกข้อความที่เรากำหนดตัวแปรไว้แล้วนะครับ ก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า information นี่นะครับ หัวข้อมันจะตั้งชื่อว่าอย่างผมก็ตั้งชื่อว่า title แล้วกันนะครับ จะให้มันกล่องมาแสดงข้อความเมื่อกี้วินาทีนะครับ อันนี้แสดง หนึ่งวินาทีนะครับก็คือ หนึ่งพัน millisecond นะครับ หนึ่งพัน เสี้ยววินี่แหละ ไทยก็ต้องทำอย่างครับมันขึ้นมาที่อีก็โอเคเลยนะ นั่นก็โอเคนะ delay สัก หนึ่งร้อย เอ็ม เอส เนี่ยนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะลอง รันสคริปต์นี้ขึ้นมานะ นี่นะครับ อันก็ครับสงสัยถ้าจะ เร็วไปเนาะ ตั้งไว้สัก สองวิแล้วกันนะครับ ผมจะรัน ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับสอง สาม ห้า สี่ หกก็คือ ข้อมูลในแถว เอ สอง เนี่ยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วขอเซฟไฟล์ไว้แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อว่า demo ศูนย์หนึ่ง อ่ะ เอาใหม่นะครับมันมัน ตัวแปรมันซ้ำนะครับ information นะความจริงมันก็ใช้ได้นะครับ เพราะเราสามารถเซตตัวแปรที่เดียวกันหลายๆรอบได้นะครับ แต่ขอเปลี่ยนเป็น เอ็ม เอส จี แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของความนะครับ ข้อความเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็ม เอส จี นะเปลี่ยนตัวแปรเป็นนี้จะได้มางงนะครับ ต่อไปจะ ทำการ วนลูปข้อมูลให้ดูนะครับ เราจะเรียกข้อมูลทั้งหมด มา มาดูแบบเป็นลูปได้จะใดนะครับเนาะ เราเลือกใช้ for loop นะ เป็นรูปที่ มีการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปรว่า i นะครับ ต้องการวนลูปจากหยังต้องการวนลูปจาก แถวที่มีข้อมูลคือแถวที่สองถึงแถวที่ห้านะครับ ผมก็จะตั้งอยู่ วนลูปตั้งแต่แถวที่ สอง ถึงแถวที่ ห้า แบบนี้นะครับ อยากดูข้อมูลอย่าง ขอดูข้อมูลในคอลัมน์ A ทั้งหมดแล้วกันนะครับเนาะเราก็จะ นี่ครับ โค้ดใน หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า นี่ผมจะตัดออกมานะครับ Ctrl X แล้วก็มาวาง Ctrl V ตรงนี้นะครับ for i เท่ากับ สองถึงห้า นะ แล้วทีนี้เขาก็จะ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
แล้วเขาก็จะนี่นะครับ จะแถวเขาจะเปลี่ยนเป็นค่า variable ก็คือเปลี่ยนเป็น i นะครับ ส่วนคอลัมน์จะเป็นคอลัมน์ที่ หนึ่ง ก็คือคอลัมน์ A นะ ทีนี้ก็จะตั้งค่าแล้วมันก็จะวนลูปให้เราดูนะครับอ่ะลองดูเนาะเห็นนะครับ โอเคนะครับจนถึงลูปสุดท้ายนะสคริปต์ก็จะหยุดทำงาน เป็นแบบนี้นะครับ